ไป ทีนี้ลงเขา โอ้ยลงเขาแล้วจะเป็นยังไงมาตามมาดูกัน เอ้ยนู่นนะ รอรับด้วยนะตกไปอ่ะ ไป หน่อไม้ก็ไม่มี มันจะกินแล้วหน่อไม้หมด เนี่ยตามมา อุ้ย นี่ ลงได้ไหมนะ อันนี้ดีกว่า เอาเจอหน่อไม้โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยหน่อไม้มันก็แบบนี้แล้วอ่ะ เนี่ย โอ้ยเนี่ยหน่อไม้ เอาก็เอา นี่มีแล้วหน่อสั้นอ่ะ กินได้อยู่ ไป โอ้ย จะลงได้หรือ ลงไม่ได้หรอก ใครจะลงก็ลงนี่ลงแล้วไปไม่ดีกว่า มีรอยคนมาตัดด้วยนะ หาทางลงง่ายๆดีกว่า ไป ตกไปไม่มีคนมาเก็บนะ ใช่ไหม อู้ ใครจะมาเก็บเราอ่ะ เขาจะรู้ไหมอ่ะ โอ้ย แล้วก็ช่างปีนเนาะคน โอ้ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้ว ไปข้างบนดีกว่า ขึ้นข้างบนเลย ไป โอ้ย ข้างบนจะเดินง่ายกว่าไป โอ้ย เดินอยู่คนเดียว อยู่เป็นเพื่อนหน่อยดิเร็ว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  เร็วโอ้ ใช่ยอดไหมเนี่ย ไม่ใช่ยอดรอดอยู่ตรงนี้ไป หน่อไม้ไม่มีให้กิน โอ้ยหมดอีกแล้ว ว้าย หมดจริงๆ ขึ้นไปไหม ขึ้นยอดเลยเนาะ ตามมาตามมาขึ้นยอดเลย ข้างล่างไม่มีก็อุ๊ย มันดังบึ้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 ง มันดังบึ้งบึ้งอ่ะ ดังบึ้งบึ้งยังไงข้างแดงข้างล่างเป็นโพรงใช่ไหม เฮ้ย นี่ถึงยอดแล้ว เฮ้ย เอาได้อยู่ แต่มันยาวแล้วนะ จะปลายมัน สองอัน โอ้ตรงนี้โล่ง มาตามมาตรงนี้โล่งเลย ตรงนี้เลยสบาย โอ้ย โอ้ย มาตามมา พาไปหาที่สบายสบายเดิน สบายตรงไหน มันสบายตรงไหนโอ้ย ไม่เห็นสบายเลย นี่ไง โอ้ มีเสียงรถวิ่งด้วยไปดูดิ โอ้ ไม่ไหวมั้ง ดูดิ นู่นนะ นี่ โอ้ย โอ้ ไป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  นี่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  โอ้ย ยุ่ง เสียงอะไร กระรอก นี่ เดี๋ยวมันลอก ฮะ กระรอกหรือกระแต กระรอกกระแต โอ้ยหน่อไม้ก็ไม่ได้กิน เก็บไปสองหน่อ นี่ทางเดินสบายแล้ว ถึงแล้ว โอ้ทางเพื่อนมาปวดหัวแล้วไป ทางนี้เดินสบายแล้วนี่ นะตามมา ไปดูกระรอกกันดีกว่า จะเจอตัวมันไหม เดี๋ยวมันจอกกระจอกกระจอกก็อยู่นี่ไป กระรอกหรือกระแต เอ้า ยังไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แค่เนี้ย เนี่ยดูสิ นี่องค์พระ โอ้ยวนไปถึงไหนยังกลับมาตรงนี้อีกนะ ไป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  หลงแล้วมั้ง โอ้สาววนไปต้องไกล ยังกลับมานี่อีก อยู่บนโลกก็ดีกว่า เนี่ยองค์พระ นี่ เอาวนไปทางไหนฮะนึกกลับมานี่อีก ถึงว่า ไปดูกันรอบกันดีกว่า ตามมาไปดูรอบ อะไร ไม่มีอะไรเลย อุ้ย โอ้ยลำบากลำบนก็จงจะมาเนาะ ไหม นี่นะผานู่นน่ะ ออกไงอะทีนี้ นะล้อมา โอ้ย ออกได้ไหมอ่ะ นะตรงนี้ เฮ้ย เอา แล้วจะลงได้ไหมนี่ การเลี้ยว ไปไม่ได้เลี้ยว ทำไงอ่ะ กลับ กลับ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  โอ้ยแค่นี้ก่อน โอ้ยโอ้ย โอ้ย ดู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  แค่นี้ก่อนไปแล้วไป